สี่ห้ามือลังนะครับ เห็นภาพในโซเชียลที่มีนักท่องเที่ยวแห่กันเข้ามาเช็คอินที่ประเทศไทยก็คือที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นจำนวนเยอะมากๆนะครับผม และนั้นเป็นความจริงหรือไม่ และถ้าเป็นความจริงทำไมชาวต่างชาติจึงเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งอยู่ราวๆ สี่พัน คนต่อชั่วโมง หรือประมาณ สี่หมื่น ห้า ห้าหมื่น คนต่อวัน ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ ซึ่งหลายๆคนก็มีคำถามว่าทำไม ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวถึงเลือกที่จะมาเมืองไทยเยอะขนาดนี้ มาเราไปดูเหตุผลกันไป
ก็สำหรับประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยนะคุณผู้ชมนะเมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลงไปแล้วเนี่ยก็มีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งทางอากาศยานแล้วก็ทางบกเฉลี่ยวันละประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น คนเลยทีเดียวแล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกทางด้านของเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยว
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุโขสุคนมาพบกับสมจิตละบวยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ส่วน อี พี ที่ หกสิบหก นั้นสมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับการเปิดตัวของ Starbucks ที่ประเทศลาว ซึ่งเป็นสาขาแรกในประเทศลาวเลยนะครับผม ซึ่งก็มีการต่อคิวเป็นจำนวนเยอะมากๆ และสมจิตก็ยังได้นำเสนอเกี่ยวกับมุมมองของชาวลาวว่าจะสามารถที่จะใช้บริการ Starbucks ได้หรือไม่ เพราะว่าด้วยราคาที่ค่อนข้างที่จะสูง และด้วยวิกฤตเศรษฐกิจช่วงนี้ที่ประเทศลาวก็คือมีภัยเงินเฟ้อสูงนะครับผมและในวันนี้นะครับสมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับการแห่เข้ามาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็มีคำถามอยู่ในใจว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ และถ้าเป็นความจริงทำไมชาวต่างชาติถึงแห่กันมาเยอะขนาดนี้ วันนี้นะครับสมจิตจะได้มานำเสนอสาเหตุที่แท้จริง และก่อนจะเข้ารายละเอียดในวันนี้นะครับ สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่าสมจิตจะมานำเสนอหนึ่งภาพที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแห่กันเข้ามาเช็คอินในสนามบินสุวรรณภูมิเป็นความจริงหรือไม่ สอง เหตุผลที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแห่กันเข้ามาในประเทศไทยเพราะอะไร และ สาม สมจิตจะพาไปช่องดูมุมมองของชาวต่างชาติต่อประเทศไทย และมุมมองของชาวไทยต่อกับนักท่องเที่ยวนะครับผม และต่อไปนี้นะครับ สมจิตจะพาไปดูรายละเอียดของเรื่องราวในวันนี้นะครับ เราไปติดตามกัน ส่วนสมจิตจะมีมุมมองอย่างไร รอติดตามช่วงท้ายๆนะครับ พี่ๆน้องๆ ไปคือดังที่พวกเราก็ต่างคนก็ต่างรู้แล้วนะครับว่าประเทศไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกในเรื่องของความมีอัธยาศัยไมตรีของผู้คน มีความยิ้มแย้มแจ่มใสจึงได้ขึ้นชื่อว่า สยามเมืองยิ้มนะครับผมไทยจึงติดอันดับประเทศที่ได้รับความนิยมในด้านการท่องเที่ยวของโลกและของอาเซียนอยู่เสมอนะครับส่งผลให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยเจริญเติบโตอย่างหลวงหลายและไววาและ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับน่าจะเป็นช่วงต้นต้นเดือนพฤศจิกายนก็มีภาพที่ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพว่าสนามบินสุวรรณภูมิแตกก็คือมีนักท่องเที่ยวแห่กันเข้ามาเช็คอินเยอะมากๆนะครับบางคนก็จะมีคำถามอยู่ในใจว่ามันเป็นความจริงหรือไม่หรือว่ามันเป็นแค่ภาพหลอกหรือภาพเก่าเมื่อก่อนเหมือนดังที่ทุกๆคนก็รู้นำกันแล้วว่าก่อนโควิดอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวก็เงียบหายไปนานเลยทีเดียวภายหลังที่เปิดการท่องเที่ยวกลับมาคืนใหม่หลังจากที่โควิดได้หายไปแน่นอนนะครับการท่องเที่ยวก็ได้กลับมาคึกคืนอีกครั้งและภาพที่ชายดังกล่าวได้เผยแพร่เป็นความจริงหรือไม่เราจะไปดูรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่นะครับผมตมยืนยันว่าภาพในโซเชียลแชร์คนแน่นสนามบินสุวรรณภูมิเป็นภาพความจริงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยมากขึ้นเฉลี่ย สี่พัน คนต่อชั่วโมงมากกว่า สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คนต่อวันว้าวซึ่งเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เยอะมากๆนะครับผมทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องเสริมเจ้าหน้าที่ตรวจหนังสือเดินทางทุกช่องพร้อมจัดระเบียบตรวจเข้มคนร้ายแฝงตัวเข้ามาช่วงประชุมเอเปกนะครับซึ่งก็ต้องเพิ่มมาตรการการป้องกันความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับผมจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าสุวรรณภูมิแตกเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแห่กันเข้ามาเที่ยวไทยจนด่านตมสนามบินสุวรรณภูมิเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่รอเข้าแถวเพื่อรับการตรวจหนังสือเดินทางเกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจเอกเชิงรณริมพดีรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกล่าวว่าภาพผู้โดยสารกำลังรอรับการตรวจหนังสือเดินทางขาเข้าด่านตมสนามบินสุวรรณภูมิจำนวนมากเป็นภาพความจริงโดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา ห้าสิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งมีเที่ยวบินลงถึงเจ็ดสิบหกเที่ยวบินหรือชั่วโมงละประมาณยี่สิบเที่ยวบินผู้โดยสารเฉลี่ยชั่วโมงละ สามพัน ถึง สี่พัน คนหน้าแน่นสูงคือช่วง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับผมจากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงได้สั่งเสริมเจ้าหน้าที่นั่งทุกช่องตรวจหนังสือเดินทางเพื่อเร่งระบายผู้โดยสารขาเข้าโดยจะต้องตรวจเข้มหนังสือเดินทางวิชาและเก็บข้อมูลบุคคลด้วย Biometric จะเปรียบเทียบข้อมูล Blacklist ใช้เวลาเฉลี่ยไม่เกิน สี่สิบห้า วินาทีต่อคนเพื่อระมัดระวังบุคคลต่างชาติแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามากระทำผิดโดยเฉพาะกลุ่ม call center หรือก่อเหตุความวุ่นวายในช่วงเอเปกนะครับผมสำหรับการอำนวยความสะดวกในการตรวจหนังสือเดินทางต้องดำเนินการภายใต้หลักความมั่นคง โดยตั้งแต่เดือนนี้ตมสนามบินหลักได้มีมาตรการรับสถานการณ์ที่สำคัญได้แก่จัดกำลังพลรองรับผู้โดยสารในชั่วโมงหนาแน่นให้นั่งเต็มทุกช่องตรวจโดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิย้ายช่องตรวจจากเก้าสิบสองช่องเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าช่องโดยมีการเสริมกำลังพลที่ขาดแคลนคาดว่าจะสามารถตรวจอนุญาตผู้โดยสารประมาณ หกพันห้าร้อย คนต่อชั่วโมงโดยไม่กระทบความมั่นคงและขอรับการสนับสนุนจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจัดพนักงานผู้ช่วย Airport Help ช่วยแนะนำจัดแถวผู้โดยสารพร้อมกับเตรียมจัดเรียงเอกสารพร้อมรับการตรวจทั้งนี้ปัจจุบันต่างชาติเดินทางเข้ามาประเทศไทยทางอากาศและทางบกเฉลี่ยวันละประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น คนและมีแนวโน้มสูงขึ้นถือเป็นสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ดีของประเทศไทยต้องดีใจแทนชาวไทยด้วยและหวังว่าอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยจะดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประเทศอ้อมข้างหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเช่นว่าลาวกัมพูชาเวียดนามก็แน่นอนว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวเข้ามาไทยแล้วนะครับหลายคนที่ต้องการอยากเดินทางมาที่ลาวด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับผมเพราะว่าการเดินทางมันก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะสะดวกสบายไม่เหมือนเมื่อก่อนโอเคนะครับนั่นก็เป็นข้อมูลนะครับจากตม.ที่สุวรรณภูมิและต่อไปเรามาดูว่าทำไมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถึงแห่กันเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยเพราะเหตุผลอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุผลกันซึ่งมีอยู่ประมาณสิบเหตุผลด้วยกันมีอะไรบ้างเราไปติดตามดูกันนะครับไปและนี่คือสิบเหตุผลที่ชาวต่างชาติชอบเข้ามาในเมืองไทยนะครับเราไปดูกันหนึ่งเลยคืออากาศนะครับอากาศเป็นเหตุผลหลักๆในการเยือนประเทศไทยของนักท่องเที่ยวในแต่ละปีประเทศไทยจะมีช่วง High Season คือช่วงปลายปีอากาศจะไม่ร้อนมากนักและมีลมเย็นๆให้ได้สัมผัสอยู่บ้างแต่ในความเป็นจริงแล้วสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดปีอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับผมนั่นคือเหตุผลแรกที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาช่วงปลายปีก็คือช่วง High Season นะครับและสองนะครับคืออาหารนั่นเองอาหารไทยดังไกลระดับโลกไม่ว่าจะเมนูไหนๆชาวต่างชาติต่างพากันชื่นชอบในรสชาติความจัดจ้านกลมกล่อมและมีสีสันหน้าตาที่สวยงามผสมกับความปราณีตและมีกลิ่นอายวัฒนธรรมไทยอาหารไทยขึ้นชื่อได้แก่ส้มตำต้มยำกุ้งผัดไทยแกงเขียวหวานยำต่างๆแกงมัสมั่นอาหารทะเลสดๆพร้อมน้ำจิ้มต่างๆมากมายนะครับผมและเหตุผลที่สามคือรอยยิ้มและมิตรภาพไทยแลนด์คือสยามเมืองยิ้ม Land of Smile คนไทยมีรอยยิ้มที่จริงใจเป็นประเทศที่ผู้คนต่างมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน มีคำทักทายสวัสดีขอบคุณ หากได้พบเจอและพูดคุยกันก็รู้สึกถึงความเป็นมิตร มีมิตรภาพที่งดงามจริงใจต่อกันทุกครั้งที่พบเจอก็จะมีความสุขเพราะคนไทยใจดี ไม่ว่าภาคไหนก็จะมีรอยยิ้มที่จริงใจเหมือนกันในทุกๆที่ที่ไปเยือน ไม่แปลกใจเลยที่คงเป็นเหตุผลที่ชาวต่างชาติชอบเมืองไทย อันนี้คือ number one นะครับ Land of Smile Thailand is the land of smile <laughs> ซ้ำสำเนียงภาษาอังกฤษอังกฤษนะครับผม มาต่อที่เหตุผลที่สี่คือ วัฒนธรรมที่งดงามนะครับ วัฒนธรรมไทยมีความโดดเด่นด้วยวัฒนธรรมที่แตกต่างรวมถึงอิทธิพลจากศาสนา โบราณ และอารยธรรมในอดีตมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานน่าค้นหา และที่มากกว่านั้นคือวัฒนธรรมไทยมีความซับซ้อน และมีวิธีปฏิบัติมากยิ่งกว่าที่คุณเคยรู้จักแม้อาศัยในประเทศไทยเป็นเวลาหลายปีในฐานะชาวต่างชาติ เพื่อทำความเข้าใจกับวิถีไทย วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำความรู้จักกับวัฒนธรรมไทยก็คือการดื่มด่ำกับเทศกาลงานเฉลิมฉลองต่างๆ และใช้ชีวิตแบบคนไทยยึดถือในความดีสุภาพ และให้เกียรติกันเสมอ ซึ่งมีอิทธิพลมากที่สุดของวัฒนธรรมไทยคือศาสนาพุทธการมาเที่ยวเมืองไทยจะไม่สมบูรณ์แบบหากคุณไม่ได้ไปเยี่ยมชมวัดของไทยนะครับผมเหตุผลที่ห้าที่ชาวต่างชาติมาประเทศไทยคือเทศกาลต่างๆนะครับ ตลอดทั้งปีของไทยจะมีเทศกาลต่างๆ ทางเทศกาลทางวัฒนธรรม ทางศาสนาต่างๆ เช่นลอยกระทง วันเข้าพรรษา งานตักบาตร เทโว แห่ผีตาโขน และเทศกาลรื่นเริง อย่างเช่น เทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ที่ไม่มีใครไม่รู้จักชาวต่างชาติหลั่งไหลกันเข้ามาร่วมเทศกาลสงกรานต์ต่อปีเป็นจำนวนไม่น้อย ตลอดจนถึงเทศกาลกินเจ เทศกาลอาหาร หรือเทศกาลต่างๆ ตามแต่ละพื้นภาคจะจัดกันขึ้นตามความเหมาะสมทางด้านวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดังเดิมนะครับผม เหตุผลที่หกที่ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย หรือว่ามาเที่ยวประเทศไทยก็คือสะดวกสบายและปลอดภัยนั่นเอง ซึ่งความปลอดภัยและสะดวกสบายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ชาวต่างชาติศึกษาก่อนที่จะไปเยี่ยมยามประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือว่าไปเที่ยวประเทศใดประเทศหนึ่งนั่นเอง ทุกๆที่บนโลกต่างมีอันตรายซ่อนอยู่ทางจากคนจากธรรมชาติ ประเทศไทยยังคงถือเป็นประเทศที่มีชาวต่างชาติก้าวเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วจะสบายใจด้วยการรักษาความปลอดภัยที่ดี และผู้คนมีน้ำใจช่วยเหลือกัน หากเดินทางในประเทศไทยแล้วหลงทางหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้น เจ้าหน้าที่และชาวไทยไม่รีรอที่จะช่วยเหลือ เมื่อพบเห็นด้วยไมตรีและความปราณี ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การเข้าโรงแรมมีความปลอดภัย เจ้าหน้าที่โรงแรมสื่อสารและตอบคำถามได้อย่างดี นั่นคือเหตุผลที่หกและเหตุผลที่เจ็ดคือความหลากหลาย diversity มีอะไรบ้างเราไปดูกัน ประเทศไทยในปัจจุบันมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายและค่อนข้างจะครบครันทันสมัย การเดินทาง การเดินทางมาประเทศไทยจึงไม่ได้เกิดความลำบาก ไม่ว่าจะด่านใดๆก็ตามก็ยังสามารถเลือกใช้ ธุรกิจด้านบริการด้านต่างๆได้อย่างหลากหลายตลอดจนเกิดการแข่งขันราคาคุณภาพและการบริการยกระดับสินค้าการบริการให้ทัดเทียมนานาชาติอีกทั้งเมืองท่องเที่ยวในไทยไม่ได้มีแค่กรุงเทพหรือเมืองทะเลทรายแต่เพียงอย่างเดียวการมาเยือนประเทศไทยเพียงหนึ่งครั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของไทยมีสถานที่มากมายจนคุณคาดไม่ถึงหากเพียงแต่คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าต้องการเที่ยวแบบไหนเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติทะเลทรายหาดวัดโบราณตลาดน้ำหรือชมวิวทิวทัศน์หรูหรากับชีวิตในเขตเมืองการเดินทางคมนาคมก็หลากหลายเหตุผลที่แปดเรามาดูกันว่ามันคืออะไรเหตุผลที่แปดคือศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบอย่างไรบ้างเราไปดูกันประเทศไทยคือศูนย์กลางการเดินทางและการท่องเที่ยวที่ดีสามารถเดินทางต่อไปยังประเทศต่างๆได้ง่ายและสะดวกการคมนาคมภายในประเทศก็มีช่องทางให้เลือกหลากหลายทั้งทางเครื่องบินรถเรือรถไฟโดยความที่ไทยเป็นประเทศเสรีมีทั้งฟรีวีซ่ากับประเทศต่างๆและไม่ได้ยากเย็นกับการใช้วีซ่านักท่องเที่ยวนักเมื่อเทียบกับประเทศในโลกจึงทำให้ไทยเป็นสถานที่แรกๆที่นักเดินทางนึกถึงและต้องมาเยือนสักครั้งเมื่อมีโอกาสนะครับผมและเหตุผลที่เก้าสกุลเงินในประเทศไทยประเทศไทยใช้สกุลเงินบาทไทยและอัตราการแลกเปลี่ยนหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ประมาณสามสิบสามบาทนะครับการแลกเปลี่ยนสกุลเงินมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและโดยทั่วไปค่าเงินบาทค่อนข้างมีเสถียรภาพไม่แนะนำให้ใช้ดอลลาร์สหรัฐในการจ่ายทั่วๆไปประเทศไทยมีสกุลเงินท้องถิ่นที่ใช้กันแพร่หลายทุกที่และมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ทุกที่โดยทั่วไปสามารถกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม เปลี่ยนดอลลาร์เป็นเงินบาทได้ทันทีนะครับผมอันนี้ก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นและเหตุผลสุดท้ายนะครับเหตุผลที่สิบก็คือค่าครองชีพประเทศไทยมีอัตราค่าครองชีพที่ค่อนข้างต่ำหากคนไม่ได้ต้องการความหรูหรามากจนเกินไปสำหรับทริปเดินทางในประเทศไทยมีอัตราค่าใช้จ่ายที่แสนถูกเมื่อเทียบกับประเทศในยุโรปจึงสามารถยืดระยะเวลาเดินทางได้ยาวขึ้นมีสินค้าอาหารโรงแรมที่หลากหลายแบบพื้นเมืองแบบนานาชาติหรือจะโฮมสเตย์แบบ low cost ก็มีและมีการเดินทางที่มีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเครื่องบินหรือการเดินทางด้วยรถสาธารณะทางรถไฟฟ้ารถประจำทางรถบัสก็ช่วยให้คุณประหยัดได้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับทั้งยังได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบคนไทยอีกด้วยนั่นก็เป็นสิบเหตุผลที่ชาวต่างชาติแห่กันเข้ามาเที่ยวประเทศไทยในช่วง high season นะครับผมต่อไปนี้สมจิตจะพาไปดูมุมมองของชาวต่างชาติบ้างนะครับพี่ๆน้องๆรวมไปถึงมุมมองของชาวไทยบ้างเมื่อเห็นชาวต่างชาติหลั่งไหลกันเข้ามาในประเทศไทยช่วงปลายปีนี้นะครับเราไปดูกันมาเรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกจากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่า ประเทศไทยกลับมาคึกคืนอีกครั้ง หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเดินทางเที่ยวประเทศไทยนะครับผม มาต่อที่คอมเมนต์ที่สองจากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าฉันมี plan จะไปพักร้อนที่นั่นในเดือนธันวาคมที่จะมาถึงนี้ แต่ฉันก็กังวลเพราะไปคนเดียว ฉันลองไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรก มาต่อที่คอมเมนต์ที่สามจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าเมืองสวยงามและนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้ดีใจกับพวกเขาก็คือดีใจกับชาวไทย ปีนี้มันตรงกันข้ามกับปีที่แล้วแน่นอนนะครับ ปีที่แล้วก็คือมีโควิด มาต่อที่คอมเมนต์ที่สี่จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าประเทศไทยกลับมาพร้อมนักท่องเที่ยวแล้ว และจะมีแต่ดีขึ้นเท่านั้น ฉันไปเที่ยวประเทศไทยเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม ปีนี้และจะกลับมาอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนตื่นเต้นมากครับ ก็น่าจะประมาณเดือนนี้นะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ที่ห้าจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าฉันกลับมาที่กรุงเทพแล้ว ว้าว ฉันรักกรุงเทพแบบใหม่น่าจะหมายถึงก่อนโควิด และหลังโควิดก็จะมีอะไรที่แปลกตา หรือว่ามีสิ่งที่ประดิษฐ์คิดแต่งหรือว่าประดิษฐ์ประดิษฐ์สร้างใหม่ประมาณนั้นนะครับ อากาศดีมากรู้สึกสะอาดและหายใจได้มลพิษน้อยที่สุดนะครับ ก็แน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับอากาศด้วย มาต่อที่คอมเมนต์สุดท้ายของชาวต่างชาตินะครับ คอมเมนต์ที่หก ชาวต่างชาติคนนี้ให้มุมมองว่าฉันไม่ชอบกรุงเทพสำหรับฉันสถานที่ที่ฉันชอบอยู่ที่ประเทศไทยคือเกาะสมุย เกาะพะงัน เชียงไม้ ไปถนนข้าวสารประมาณสองวัน ก็เลยตัดสินใจออกจากที่นั้นโดยเร็ว คนอื่นไม่รู้นะ แต่นี่คือมุมมองของฉันนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ชาวไทยกันนะครับ ว่าชาวไทยมีมุมมองอย่างไรบ้าง ซึ่งจะเป็นคอมเมนต์ที่เจ็ดชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ พี่น้องคนไทยช่วยเหลือกันสอดส่องดูแล มิจฉาชีพ อย่าให้นักท่องเที่ยวเดือดร้อน เป็นหูเป็นตาสับปะรดระวังภัยให้เข้ากันด้วยนะคะ เป็นเจ้าบ้านที่ดีแม่ค้าพ่อค้า แท็กซี่ที่พักร้านอาหาร ขออย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับ ผมเป็นเจ้าการด้วยกัน มาต่อที่คอมเมนต์ที่แปดจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าขอให้พวกเราเจ้าบ้านดูแลนักท่องเที่ยวไม่เอาเปรียบเขา เพื่อชื่อเสียงของประเทศเรา ให้เขาประทับใจเพื่อความยั่งยืนของประเทศเรา ยุคนี้ชื่อเสียงสำคัญมากแน่นอนนะครับ ผมแน่นอนมาก มาต่อที่คอมเมนต์ที่เก้าจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าผมคนหนึ่งเทนต่างชาติ สิ่งแรกที่ผมจะทำคือยิ้มให้ และถ้ามีอะไรพอช่วยได้ก็จะรีบทำให้ อยากให้ชาวต่างชาติประทับใจ คนไทยช่วยกันทำรณรงค์ให้พวกเขาประทับใจประเทศไทยกันครับ ดีมากๆเลยนะครับ เป็นสามประเด็นหลักๆ ก็คือ หนึ่ง นักท่องเที่ยวแห่กันเข้ามาเช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิ สอง ก็คือเหตุผลที่นักท่องเที่ยวเลือกที่จะมาประเทศไทย สาม ก็คือมุมมองของชาวต่างชาติและชาวไทยนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะครับ สมจิตคิดว่าช่วงนี้ที่นักท่องเที่ยวเลือกที่จะเข้ามาในประเทศไทยก็คือเป็นช่วง high season บวกกับสิบเหตุผลที่สมจิตยกขึ้นมา นั้นเป็นเหตุผลที่ชาวต่างชาติเลือกที่จะมาเที่ยวประเทศไทย ในช่วงปลายปีนี้นะครับ สมจิตหวังว่า การท่องเที่ยวในประเทศไทยและประเทศอ้อมข้างนะครับ เช่นว่าประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนาม ลาว กัมพูชา เมียนมา รวมไปถึงบรรดาประเทศอยู่ในอาเซียนนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวแห่กันเข้ามาเยอะขึ้น โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยแล้วเนี่ยแน่นอนว่าจะข้ามมาประเทศลาว และประเทศอ้อมข้างด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้สมจิตขออวยพรพี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขกับชีวิตครอบครัวชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงาน ก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เจอกัน